ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เป็นต่อหลายขุมแสงมณีลั่นล้มกุหลาบดำตัดเชือกมวย ONE No Surrender ภาค สาม แสงมณี คลองสวนพลูรีสอร์ทยอดมวยอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ แถมมีค่าตัวและเงินเดิมพันหลักล้านตั้งแต่อายุเพียง สิบ ขวบจนได้ฉายาทารกเงินล้าน ล่าสุดเปลี่ยนสีเสื้อใหม่จากเสถียรมวยไทยเป็นคลองสวนพลูรีสอร์ทในการเปิดศึกใหญ่นั่งแท่นคู่เอกรายการ ONE No Surrender ภาค สาม ในทัวร์นาเมนต์ ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท รอบรองชนะเลิศกับยอดมวยจากสุรินทร์กุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัย ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรก หลังจากที่มีการเรียกร้องให้คู่นี้มาดวลกันนานนับปี แต่ยังไม่มีศึกไหนจัดสนองแฟนๆ ONE Championship จึงสานฝันแฟนหมัดมวยทั่วโลกยกแสงมณีเจอกับกุหลาบดำเป็นคู่เอก ด้วยชื่อชั้นของแสงมณีในเมืองไทยนั้น ถือเป็นมวยฝีมือชกฉลาด หาตัวจับยาก ปราบคู่แข่งแถวหน้ามานักต่อนัก ส่วนกุหลาบดำเป็นมวยสายบู๊หมัดหนัก แม้จะมีคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ แต่ขึ้นเวทีครั้งใดเรตติ้งกระฉูด ที่สำคัญเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ ก่อนหน้านี้ใน ONE Championship แสงมณีเปิดตัวไฟต์แรกอย่างสวยงาม โดยการเอาชนะนักมวยโมร็อกโก อาซิซลาลี ด้วยคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์เมื่อ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสอง ก่อนจะเปิดศึกรับศักราชใหม่กับนักชกญี่ปุ่น เคนตะ ยามาดะ เมื่อ สิบ มกราคมที่ผ่านมาที่ Impact Arena และคว้าชัยไปเป็นไฟต์ที่สอง จากนั้นปลายเดือนต่อมาแสงมณีก็กลับมาชกเวทีในบ้านกับธนัญชัยราชานนท์ในกติกามวยไทย ห้า ยก ผลสุดท้ายจบไม่สวยแสงมณีพ่ายคะแนนไป พอมาเจอพิษโควิด สิบเก้า ทำให้แสงมณีล้างสังเวียนไปเกือบครึ่งปี แต่ยังดีที่ได้เคาะสนิมด้วยการไปช่วยแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน ลงนวมเพื่อชิงแชมป์มวยสากล ดับเบิลยู บี เอ รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ที่ว่างกับกุหลาบดำเมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา พอรู้ตัวว่าถูกประกบคู่ให้พบกุหลาบดำด้านแสงมณีและพ่อหนูกันสิทธิเดชก็ตอบตกลงทันที โดยศึกนี้ถือเป็นไฟต์ที่สามของแสงมณีใน ONE Championship ด้านกุหลาบดำนั้นร้างสังเวียนนานร่วม สิบ เดือน แต่ได้กลับมาอุ่นเครื่องวอร์มอัพร่างกายในไฟต์ชิงแชมป์มวยสากลกับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน ก่อนจะได้เจอแสงมณีในทัวร์นาเมนต์ของ ONE Championship กุหลาบดำเป็นมวยหมัดหนักหมัดแรง ยิ่งต้องชกกันด้วยนวมเปิดนิ้ว ยิ่งจะเข้าทางเขามากขึ้นไปอีก เพราะนวมเล็กป้องกันตัวยาก หมัดมันทะลุการ์ดเข้ามาได้ง่าย และถ้าโดนเข้าก็เจ็บกว่านวมปกติแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนจุดอ่อนของเขาก็คือเรื่องแผ่วปลาย ยืนระยะได้ไม่นาน แต่ไฟต์นี้เราชกกันแบบ สาม ยกเท่านั้น ดังนั้นแทบจะบอกได้ว่ามีหลาย ๆ อย่างค่อนข้างเอื้อประโยชน์ให้เขาได้มาก จึงประมาทไม่ได้เลย ไฟต์นี้แสงมณียังคงฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเสถียรมวยไทย ซอยรามคำแหง แปดสิบแปด โดยมีเสถียรสมขาว อดีตเทรนเนอร์บัวขาวบัญชาเมฆเป็นผู้วางแผนเรื่องการฝึกซ้อม และได้พลายชุมพล ลูกเจ้าพ่อพระยาแลมาคอยช่วยจับเป้าให้ โดยเน้นหนักไปที่การป้องกันหมัดเป็นพิเศษ เพราะเป็นอาวุธขึ้นชื่อของกุหลาบดำที่ปราบคู่แข่งมานักต่อนัก การเจอยอดมวยอย่างกุหลาบดำแม้หลายกระแสจะให้เครดิตผมเป็นต่อเขาเยอะ แต่บนสังเวียนมันมีความท้าทายทุกวินาที อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทุกอย่างมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นี่เป็นเพียงด่านแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ ยังมี